สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะเอาสาระรถไฟความเร็วสูง High Speed ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาสายแรกของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม ระยะเวลาในการเดินทางและค่าโดยสารนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ รถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทย จากกรุงเทพถึงนครราชสีมา เปิดให้บริการ 2571 Thailand First High Speed Train to be open in 2028 นะครับท่านผู้ชม คนไทยและชาวโคราชเตรียมนั่งรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทย ช่วงระยะที่ 1 จากกรุงเทพถึงนครราชสีมา ซึ่งภาพรวมการก่อสร้างความคืบหน้าไปแล้วกว่า 33% คาดเปิดให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ภายในปี 2571 นะครับ โดยให้บริการด้วยรถไฟความเร็วสูงของแท้จากจีนรุ่นซีรีส์ CR 300 AF จำนวน 6 ขบวน และขบวนมีจำนวนตู้โดยสาร 8 ตู้รวม 594 ที่นั่งแบ่งเป็นชั้น 1 First Class บริการหัวขบวน 2 ด้าน มี 96 ที่นั่ง ชั้นมาตรฐาน Standard Class มี 6 ตู้จำนวน 498 ที่นั่ง ในขบวนรถไฟมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ได้แก่ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร พื้นที่เก็บกระเป๋า และห้องน้ำในทุกตู้โดยสารนะครับ เวลาในการเดินทางของระยะนี้นะครับ ของโครงการรถไฟความเร็วสูง ให้บริการเวลาตั้งแต่ 06:00 ถึง 22.00 น.ขบวนรถไฟจะออกทุกๆ 90 นาที ระยะทางในการเดินทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา 1.3 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที คาดว่าปริมาณผู้โดยสาร 5,310 คนต่อวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าโดยสารของสายนี้จากกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับท่านผู้ชม กรุงเทพถึงนครราชสีมาก็คือสุดสาย 535 บาท กรุงเทพถึงปากช่องขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ 393 บาท กรุงเทพถึงสระบุรี ขยับเข้ามาช่วงกึ่งกลางนะครับ 278 บาท กรุงเทพอยุธยา 195 บาท กรุงเทพถึงดอนเมือง 105 บาทนะครับท่านผู้ชม ราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงก่อนเปิดให้บริการจริง ส่วนอัตราค่าโดยสารสำหรับผู้สูงอายุและนักเรียนเป็นไปตามนโยบายของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นับเป็นอีกทางเลือกของการขนส่งทางเดินท่องเที่ยวเชื่อมไทยเชื่อมประเทศเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชม ดูภาพจากกรมรางและรถไฟนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นภาพและราคาผู้โดยสารนะครับ คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ